นอ่าเดี๋ยว อ่าขอเชิญขึ้นมาเลยอ่าใครขึ้นมาใครท้องไม่ได้ผ่านะขึ้นมาเลยอ่ะ ขึ้นมาเลย อันนี้ไม่มีท้องเลยมีแต่กระดูกอ่ะ อ่าเดี๋ยวขอให้พี่เงินมาถ่ายทอด นอนหงายเลยอ่ะ เมื่อกี้ตัดหรือยัง ตัดหรือยัง ตัดละโอเค อ่าเดี๋ยวพี่เงินเนี่ยถ้าเราเห็นอาตมาอายุประมาณหนึ่งถึงอายุสามสิบหกอ่ะหุ่นเหมือนพี่เงินนี่เลยนะเวลาวิธีการพูดอะไรเหมือนพี่เงินเลยเราสังเกตดูแต่หลังสามสิบหกไปเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันละอ่าอาตมาเป็นคนใหม่ละอ่าหลังห้าสิบไปก็ไม่เหมือนกันละเดี๋ยวเราก็จะจ้างคนอ่าล่ามมาหน่อยนะล่ามมาพูดมาพากหน่อยแล้วก็เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ให้ล่ามด้วยนะอ่า อ่าคือว่าล่ามโอเคนะมอบเวทีนี้ให้พี่เงินไม่นานหรอกนะสักห้านาทีอ่าเพราะว่าถ้าอ่าถ้าสักชั่วโมงหนึ่งราคามันแพงเพราะว่าชั่วโมงพี่เงินเนี่ย หกพันเก้านะเราจ่ายมาสามพันหกเนี่ยนะของแกนี่เก้าพันหกกันนะเออเนี่ยมีฝรั่งมาเรียนหลายคนแล้วมาเรียนกับแม่อุ้ยหารกันแบ่งกันอาตมาขอเก็บเจ้าเจ้าที่สักหน่อยหนึ่งนะ โอเคอ่ะมอบให้เวทีนี้ให้สองคนเลย
สวัสดีค่ะ
เอาโอมกัน